สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็ <coughs> ต้องบอกว่าภาพของตลาดเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเราจะมีแรงทำกำไรออกมานะครับหลังจากตลาดกังวลในเรื่องของตัวตลาดที่ปรับขึ้นมาเยอะรวมทั้งการแข็งค่าของค่าเงินเหรียญสหรัฐด้วยนะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความกังวลดังกล่าวมันลดน้อยลงไปก็คือในเรื่องของความ ตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาดีนะครับจริงๆต้องบอกว่าภาพใหญ่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็คือว่าเรามองภาพระยะกลางระยะยาวที่อิงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและก็สภาพคล่องที่อยู่ในระบบที่สูงเนี่ยเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางการลงทุนนะครับ เพียงแต่ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยมันอาจจะเห็นการแข็งค่าของค่าเงินเหรียญเนี่ยเป็นตัวที่มาสกัดดาวรุ่งหรือว่ามีแรงทางกำไรในจังหวะหรือในโอกาสที่คุณไบเดนเองเนี่ยจะเข้ารับสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ 20 นี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้ามาดูกันแล้วในภาพใหญ่นะครับในเมื่อภาพต่างๆเนี่ย ภาพใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปยังเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ธีมใหญ่ของเราก็ยังเป็นการมองเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับการกลับมาของเงินเฟ้อหรือว่าในเรื่องของตัว reflation เพราะฉะนั้นก็แปลว่าในภาพใหญ่ๆความผันผวนหรือการอ่อนตัวลงมาเนี่ยในกลุ่มที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ก็ยังคงน่าสนใจนะครับ ซึ่งถ้ามองแล้วในตัวสินค้าโภคภัณฑ์ใหญ่ๆที่เราชอบเนี่ยก็จะเป็นตัวทางด้าน PTT นะครับ PTTGC แล้วก็พวกของทางด้าน IVL นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในภาพของส่วนตัวกลางๆตัวของตัวเล็กลงมาหน่อยเนี่ย ไอ้ที่เราจะชอบเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มันมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับอย่างเช่นช่วงสั้นเราจะเห็นว่าอย่างอาม่าเองที่เป็นเดินเรือที่ไปอิงกับทางด้านของตัวปาล์มก็ต้องถือว่าได้ผลดีนะครับตัวของราคาสินค้าเกษตรหุ้นราคาสินค้าเกษตรหลายๆตัวที่เราเห็นในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตาลพวกปาล์มเองก็จะเห็นว่ามันมีทิศทางของการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างดีนะครับหรือแม้กระทั่งยางเองเนี่ยผลประกอบการที่จะออกมาในไตรมาส 4 นี้ก็ต้องบอกว่าน่าที่จะดีแบบดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆเนี่ยไอ้หุ้นในกลุ่มที่เป็น commodity ตัวกลางตัวเล็กหรือเป็น soft commodity เนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเห็นความโดดเด่นในเชิงของการเก็งกำไรนะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกท่านไว้นิดนึงว่า เรื่องของตัว ภาพระยะ กลางของหุ้น commodity หลายๆตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากนักเนื่องจากว่าโครงสร้างอุตสาหกรรมในไทยมันอาจจะมีลักษณะบางอย่างที่ไม่ตรงไปตรงมามันไม่เหมือนกับตลาดโลกคือว่าเรามักจะเห็นราคาหุ้นเนี่ยหรือผู้ลงทุนเนี่ยอิงในเรื่องของตัวราคาโภคภัณฑ์ที่อิงตามตลาดโลกแต่จริงๆแล้วในเชิงของภาพผลประกอบการบางครั้งโครงสร้างของอุตสาหกรรมที่มีการ กำหนดบางสิ่งบางอย่างเอาไว้เนี่ยมันทำให้ในเชิงของผลประกอบการที่มันจะออกมาจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นรวมทั้งภาวะเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเกี่ยวภัยแล้งต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้ผลประกอบการจริงๆของอุตสาหกรรมเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีหรือไม่ได้มีความล้อกันไปกับภาพของราคาโภคภัณฑ์ในตลาดโลกเนี่ยเสมอไปนะครับดังนั้นก็ทำให้ตรงนี้เราก็ต้องเตือนว่าเก็งกำไรในตัวโภคภัณฑ์ที่เป็นสินค้าเกษตรได้นะครับน่าสนใจหรือแม้กระทั่งน้ำตาลเองเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีมากหรือว่าในทางพื้นฐานคำแนะนำของเราก็คืออาจจะเป็นแค่โฮแต่ว่าทำไมในเชิงทางกลยุทธ์มองเก็งกำไรก็เพราะมองว่าเอ้ยแถวโซน2บาทกลางๆน่าสนใจ แต่ถ้า3บาทกลางๆแล้วก็อาจจะไม่ได้น่าสนใจก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้การเก็งกำไรก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันแล้วก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งสิ่งที่เราเล่นอยู่เราเล่นกับราคาหุ้นนะฮะเราดูพื้นฐานเราดูปัจจัยของบริษัทเป็นองค์ประกอบแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เรา เก่งคือเราเก่งในเรื่องของตัวราคาหุ้นนะครับ <coughs> โอเคครับก็ มาดูกันสักนิดหนึ่งไหนๆก็พูดถึงตัวโภคภัณฑ์แล้วเนี่ยนะครับ เรามาดูกันนิดหนึ่งว่ามันมีอะไรที่ดู น่าสนใจบ้างในสัปดาห์นี้หรือเปล่าในตัวของทางด้านสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ โอเค นะครับก็มาเราจะมี Product ตัวนี้ก็คือตัวทางด้าน Commodity Weekly ที่เป็นการอัปเดตเป็นรายสัปดาห์นะครับว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างมีราคาสูงสุดต่ำสุดใน52สัปดาห์ยังไงราคาเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมาหรือเป็นรายไตรมาสเนี่ย <coughs> ออกมาดีไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าบางตัวเราจะได้เห็นว่าถ้าไตรมาสนี้เฉลี่ยดีเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนและผลประกอบการโดยรวมก็น่าจะออกมาโอเคนะครับโดยคอลัมน์ขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่มันมีความเกี่ยวข้องจะเห็นว่าในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไอตัวที่มันมีทิศทางที่มันปรับขึ้นดีหรือมัน improve ขึ้นมาเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกทางด้านของตัวโรงกลั่นซะเยอะนะครับ <coughs> นะจะเกี่ยวกับโรงกลั่นซะเยอะนะก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวของพลังงานต้นน้ำโรงกลั่นหรือพวกแก๊สธรรมชาติต่างๆพวกนี้เนี่ยมันขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าพอไปดูในตัวของ สินค้าที่มันค่อนข้างจะเป็นปิโตรเคมีคอลเนี่ยก็จะเห็นว่าในภาพของ quarter ดีนะแต่ในภาพของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเริ่มมีสัญญาณของการชะลอชะลอลงไปบ้างนะครับอย่างไรก็ตามไอตัวของทางด้าน ปิโตรเคมี ที่เป็นตัวของ เพชร PTA เพชรนะครับของ IVL ก็ต้องถือว่า spread ออกมาดีทีเดียวนะครับแล้วก็บวกขึ้น 40% week on week เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าภาพตรงนี้โดยรวมๆอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับweek นี้ดูปิโตไม่ได้เด่นแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามองภาพก็คือว่ามันกำลังเข้าสู่ช่วงของการประกาศผลประกอบการแล้วก็เราจะเห็นว่าปิโตเมื่อ เทียบกันแล้วนะครับในไตรมาส 4 กับไตรมาส 3 ก็ต้องถือว่ายังดูค่อนข้างจะดูโอเคหรือดูดีอยู่ทีเดียวเนี่ยนะครับก็แปลว่าบนโหมดหรือบนภาพของการเก็งกำไรของกลุ่มปิโตรเคมีก็ยังสามารถที่จะเดินไปได้นะครับผมคิดว่าปิโตรเคมีถ้าไม่ใช่ว่าเจอเรื่องของ spread คว่ำลงแรงๆนะหรือมีต้นทุนบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปฉับพลันทันใดเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในโหมดที่เราสามารถที่จะเก็งกำไรได้หรือสามารถที่จะมองในเชิงของทางด้านการลงทุนได้นะครับ โอเค เรามาดูกันต่อนิดนึงนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจต่อจากในส่วนของทางด้านตรงนี้บ้าง โอเคนะครับ ไปดูในก็พูดราคาสินค้าโภคภัณฑ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูตัวพวกข่าวเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ในระยะสั้นๆตรงนี้บ้างแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ตรงนี้ <coughs> อันนี้มันก็จะเป็นพวกสรุปข่าวนะครับซึ่งปกติแล้วบางทีเราก็จะเห็นข่าวคือทาง UBK Here ในกลุ่มเองก็จะมี ตัวของทางด้าน Asian Plantation Highlight ก็จะเป็นพวกของสินค้าเกษตรซะเยอะนะครับเช่นปาล์มเป็นยังไงบ้างซึ่งจะเห็นว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยปาล์ม supply เนี่ยมันก็ยังค่อนข้างที่จะ tight นะพูดง่ายๆคือไอตัวปาล์มจริงๆเราจะได้ยินข่าวลบเกี่ยวกับปาล์มเยอะมากใช่ไหมเพราะว่าปาล์มเองเนี่ยอาจจะถูกยุโรปแบนนะครับหรือว่าในเริ่มจากคือต้องบอกว่า พื้นที่ที่มันปลูกปาล์มได้ในโลกเนี่ยมันมีจำกัดก็คือในแถวโซนใต้เส้นศูนย์สูตรก็คือแถวไทยแถวมาเลเซียแถวอินโดแถวนี้นะครับซึ่งทำให้ลักษณะแบบนี้ครับน้ำมันปาล์มเองมันก็จะมีผลกระทบไปยังโครงสร้างของตลาดน้ำมันพืชของโลกเพราะจริงๆถ้าใครไปยุโรปก็จะเห็นว่าเฮ้ยน้ำมันปาล์มมันถูกสุดแล้วอะถ้าเราเทียบกันหรือใครเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเห็นว่าน้ำมันปาล์มถูกที่สุดน้ำมันหนึ่งเลยนะครับถ้ามันเป็น grain อย่างอื่นเช่นพวกถั่วเหลืองก็จะแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเป็นรำข้าวก็แพงขึ้นไปอีกหรือถ้าใครไปใช้น้ำมันที่เป็นพวกเม็ดทานตะวันน้ำมันที่เป็นมาจากคาโนล่าพวกนี้ก็จะเห็นว่ามันแพงกว่าปาล์มทั้งนั้นเลยเพราะปัญหานี้ไม่ได้เป็นปัญหาของแม่บ้านอย่างเดียวแต่เป็นปัญหาของคนที่อยู่ระดับของการกำหนดนโยบายด้วยอย่างเช่นในยุโรปก็จะเห็นว่าเฮ้ยในเมื่อเกษตรกรเราปลูกคาโนล่าปลูกอะไรอย่างหลายๆอย่างแล้วมันสู้น้ำมันปาล์มไม่ได้เนี่ยมันก็ทำลายระบบเกษตรเขาบางทีเขาก็เลยต้องหาเรื่องมาแบนน้ำมันปาล์มหรือลดการนำเข้าน้ำมันปาล์มนะครับไม่ว่าจะโจมตีเรื่องของน้ำมันปาล์มซึ่งจริงๆแล้วแน่นอนว่าความดีมันอาจจะน้อยกว่ามันมีไขมันบางอย่างที่อาจจะก่อมีโอกาสที่มันจะก่ออะไรบางอย่างในร่างกายได้มากกว่านะครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยราคาที่ถูกกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นก็มันจะเป็นประเด็นที่มันต้องบอกว่าจริงๆแล้วในเรื่องพวกนี้ก็เป็นการเมืองระหว่างประเทศนะครับแต่ว่าเราก็เห็นว่าในช่วงขนาดมันเจออะไรหลายอย่างเข้าไปเนี่ยในช่วงสั้นนี้ก็ต้องถือว่าเฮ้ยมันก็มี supply ของมันค่อนข้างจะ tight การที่ supply ของปาล์ม tight ก็แน่นอนว่าไอ้พวกน้ำมันพืชต่างๆในโลกเนี่ยมันก็จะต้องคือถ้าตัวที่ถูกที่สุดมันยังเริ่มแพงเนี่ยก็ต้องแปลว่าตัวอื่นมันก็ต้องได้อานิสงส์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะอย่างเช่นตัวของทางด้านvegetable oil นะครับ production ต่างๆเนี่ยมันก็สถานการณ์ต่างๆ มันก็ยังค่อนข้างที่จะเป็นสถานการณ์ที่ เอื้ออำนวยต่อคนที่ทำพวกของทางด้านน้ำมันพืชนะครับมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยที่ท่านเห็นว่าทำไมเราค่อนข้างจะชอบหุ้นอย่างตัว TVO นะครับหรือว่าจริงๆถ้าในต่างประเทศอื่นเขาคงจะมีน้ำมันพืชตัวอื่นนะที่มันเป็นพวกน้ำมันพืชนะครับ ดังนั้นภาพตัวนี้ก็ต้องบอกเป็นภาพที่มันเป็นบวก แล้วก็ใครที่ดูพวกราคาถั่วเหลืองนะครับ ก็อาจจะไม่ติดตามผลผลิตของบราซิล ซึ่งปกติแล้วก็ประมาณสักมีนานะอาจจะเริ่มเห็นแล้วจริงๆก่อนมีนาอาจจะเริ่มเห็นคาดการณ์อยู่บ้างเหมือนกันนะว่าตกลงแล้ว production จะเป็นยังไง เพราะว่าในระดับโลกเนี่ยคนที่ผลิตพวกถั่วเหลืองเยอะเขาจะเป็นอเมริกาเป็นบราซิลนะครับคนหนึ่งเดือน 3 คนหนึ่งเดือน 9 อะไรประมาณแถวๆนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะพอเป็นช่วงที่เราพอจะเห็นได้แล้วว่าจริงๆแล้ว supply ของโลกเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงบ้าง ซึ่งโดยภาพรวมๆก็คือน่าจะยังค่อนข้างเป็นบวกกับทางด้านของตัวราคาของพวกถั่วเหลืองอยู่นะครับทีนี้ถามว่าราคาถั่วเหลืองราคาอะไรพวกนี้ขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วพวกที่ทำอาหารสัตว์ พวกที่ทำผลิตภัณฑ์เนื้อเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็จะรับผลกระทบจากเรื่องของตัวต้นทุนวัตถุดิบที่มันแพงขึ้นนะครับ แต่ว่า key สำคัญเลยก็คืออยู่ว่าเอ๊ะแล้วตกลงแล้วราคาเนื้อมันขึ้นเร็วพอที่มันจะออฟเซ็ตต้นทุนที่มันขึ้นได้หรือเปล่า สมมุติว่าราคาเนื้อก็ขึ้นราคาต้นทุนก็ขึ้นแล้วราคาเนื้อขึ้นได้เร็วพอต่อให้ต้นทุนจะมามันก็ไม่ได้เจ๊กอักนะครับ แต่ว่าซึ่งเราก็จะเห็นว่าในช่วงสั้นๆตรงนี้เนี่ย China Pork Output drop ไป 33% นะครับ Hog Inventory Crimp ก็ต้องบอกว่า Inventory มันก็จะขึ้นอยู่หน่อย ก็เราคงติดตามครับว่าภาพของทางด้านปีที่ผ่านมา ซึ่งราคาเนื้อสัตว์ในประเทศ และราคาเนื้อสัตว์ในแถวนี้ก็ค่อนข้างจะดีมากเนี่ย พอมาถึงปี 64 แล้วจะเป็นยังไง โดยรวมก็ยังน่าที่จะดีอยู่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีมากหรือตื่นเต้นมากเมื่อเทียบกับ 63 ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าในภาวะที่ตอนนี้เราจะเห็นว่าสถานการณ์ของในไทยเองเนี่ยกำลังซื้อต่างๆ มันชะลอตัวลง การบริโภคต่างๆชะลอตัวลง เพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากภาคบริการ และภาคที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยไอ้หุ้นที่มันเกี่ยวกับทางด้านของพวกการบริโภคที่อิงกำลังของการบริโภคจากต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นตัวที่ดีขึ้นมาก็ได้ หรือเราเริ่มเห็นว่าไอ้ช่วงสั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดการ bounce ขึ้นของตัว dollar index หรือว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วบาทอ่อนลงก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ซึ่งตัวนี้มันอาจจะไป benefit กับคนที่ทำพวกส่งออกนะครับ แต่ว่าส่งออกพวกอย่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ขึ้นมาแพงมากแล้วนะ แต่ส่งออกในกลุ่มที่เป็นอาหารเนี่ยจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่ามันอาจจะดูน่าสนใจกว่ารวมทั้ง valuation ที่มันไม่ได้แพงมากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูครับว่าในธีมที่เกี่ยวกับพวกของทางด้านอาหาร และพวกราคาสินค้าเกษตรต่างๆเนี่ยจริงๆหุ้นพวกนี้ยังค่อนข้างพักตัวอยู่ หลังจากมันเด่นมากคือต้องยอมรับจริงนะปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครมีหุ้นพวกนี้มันดีแบบดีแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็จะเห็นว่าไอ้พวกข้าวโพดนะครับหุ้นบางตัว APL นะครับซันสวีทอะไรพวกนี้มากันแบบไม่ทันให้ซุ้มให้เสียงแล้วมันไปกันคนละ 2-3 เท่าหลายพอสมควรเลยนะหลายตัวเลยนะแล้วก็จนกระทั่งมาถึงหุ้นของพวก น้ำมันถั่วเหลืองนะครับแต่ว่าแน่นอนพวกตัวใหญ่มันก็ไม่ได้เป็นเท่าตัวเหมือนตัวเล็กๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เราก็จะเริ่มมาเห็นว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมาตัวราคาน้ำตาลเองก็ขยับขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกนะราคาน้ำตาลต้องบอกว่าปัญหาของเรื่องภัยแล้งและผลผลิตหลายๆอย่างเนี่ยเขาขึ้นสักประมาณ 30-50% อาจจะพอเป็นไปได้จากราคาในช่วงที่ผ่านมาแต่ให้ขึ้นไปเป็นเท่าๆตัวเลยผมว่ายังดูเขาน่าจะเหนื่อยนะครับก็ยังต้องระมัดระวังในภาพระยะกลางของน้ำตาลนิดหนึ่งโอเค กลับมาคุยกันต่อก็คือว่า นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรที่ตลาดพูดอีกก็มีเรื่องของตัว มีเรื่องของไอ้นั่นฮะ เดี๋ยวขอเปิดนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่อง PTTOR นะครับตอนนี้ไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่า PTTOR อีกแล้วนะครับผมเองก็มีเพื่อนหลายคนเนี่ยถามมาทั้งทาง LINE และทางของ Facebook Messenger นะครับบอกว่า จะน่าสนใจไหม OR แล้วก็ถ้าจะจองซื้อต้องทำยังไงคือบางคนก็ไม่เคยเล่นหุ้นมาก่อนแต่ว่าคนไม่เคยเล่นหุ้นมาก่อนเนี่ยหลายคนเองก็ติดต่อมาแสดงว่าหุ้น มันฮอตจริงๆหรือมันมี perception ที่ทำให้คนมองว่า มันดูน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง OR นิดหนึ่งว่า OR เนี่ย impact ตลาดเยอะไหมนะก็จะเห็นว่า OR เนี่ยนะครับ ผมลองใส่ไปในพารากราฟแรกของวันนี้ก็คือว่าเอ๊ะ เราจะเห็นนะครับว่าผมคิดว่าผลกระทบของ OR เข้าตลาดน่าจะจำกัดก่อนหน้านี้เราเคยเห็นไปแล้วว่า AWC เข้าตลาดก็ทำให้มีแรงปรับพอร์ตนิดนึงเพราะ AWC เองก็เข้ามาปุ๊บก็ติดเซ็ต50เลยนะครับ SCGP ก็เหมือนกันเข้าปุ๊บก็ติดเซ็ต50เลยลักษณะแบบนี้มันจะส่งผลกระทบว่า1มันอาจจะแย่งเม็ดเงิน ในตลาดให้ไปจองซื้อหุ้นตัวนี้นะครับที่มีขนาดใหญ่ ก็ต้องมีการขายทางอะไรบ้างกับ2ก็คือว่าไอ้พวกกองทุนที่อิงเซ็ต50เนี่ยมันก็มีโอกาสบางอย่างนะครับ ที่จะต้องปรับพอร์ตหลังจากมันถูกเอาเข้าไปคำนวณในเซ็ต50ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ย มาโฟกัสการลงทุนใน OR กันแต่ทีเนี้ยเราต้องมาวางกลยุทธ์ว่าสมมุติว่าเราเองก็ไม่ได้มีหุ้นปตท.หรือต่อให้มีหุ้นปตท.เนี่ยถ้าเราถือ10,000หุ้นนะเราจะแลกเป็นหุ้น OR ได้ประมาณสัก105หุ้นซึ่งเอาจริงๆก็เอาได้แค่500หุ้นเอาเศษมาเนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้มันจะเกิดปัญหาเยอะมากเลยนะครับในการที่จะจองซื้อพวกนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่า มันเลย <coughs> จะเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ย นะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย นะครับก็ลองไปดูว่ามันมีธีมอะไรที่เราเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่อง OR ได้บ้างก็คือ 1 อะไรที่มันทำคล้าย OR อันหนึ่งถ้าไม่ใช่ปั๊มน้ำมันก็คือค้าปลีกเพราะเรารู้อยู่แล้ว OR เป็นปั๊มน้ำมันค้าปลีกนะครับ ในตัวของค้าปลีกน่าสนใจเพราะว่าค้าปลีกมันแพงไง BJC CPALL CPALL PE 58.5 เท่านะ ตัว BJC PE 36 เท่า OR PE เท่าไหร่ถ้าเราดู OR ซึ่งเป็น PE ที่มันเป็น trailing PE เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 26 เท่านะในขณะที่ถ้าไปดู forward PE อาจจะอยู่ 18 เพราะฉะนั้นแปลว่าเฮ้ยในแง่ของตัว PE ของตัว OR ถูกกว่าค้าปลีกเยอะมากเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราจะสวิตช์ออกเนี่ยเราต้องสวิตช์ออกจากตัวไหนสวิตช์ออกจากค้าปลีกมาเป็น OR มันน่าจะเป็นการ arbitrage ที่ค่อนข้างดีในเชิงของ fundamental decision ด้วยเพราะว่าเรากำลังขายของแพงที่ช่วงสั้นก็อาจจะเติบโตไม่เยอะ CPALL เองก็ต้องมีการไปถือหุ้น Tesco Lotus ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยในการกู้ซื้อซึ่งถ้าใครเคยจำได้ตอนสมัยที่เขาซื้อแมคโครเนี่ยงบไม่ไปไหนอยู่2ปีเลยนะกว่าที่จะเริ่มกลับมาโตเพราะฉะนั้นก็คงจะมีบางคนที่ผมคิดว่าเขาน่าจะ ปรับโดยการเฮ้ยลดน้ำหนัก CPALL ลด BJC ไหมเพื่อจะเอาเงินไปซื้อหุ้น OR นะครับกับ2ก็คือแล้วมีปั๊มน้ำมันในตลาดไหมมี Susco มันเล็กไปไม่พูดแล้วกันพูด PTG ถ้าไปดู PTG ก็จะเห็นว่าเฮ้ย PTG มันก็ไม่แพง นะ ถ้าลองไปดู PTG ใช่ไหม ครับ โอเค PTG นี่ PE เท่าไหร่ 18 เท่าได้นะครับ18 เท่าแต่ว่า 18 เท่าตรงนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า จริงๆแล้ว ไอตัวของทำไมครับเพราะว่านี่คือ trailing PE นะถ้าไปดู forward PE ซึ่งกำไรไตรมาส 4ของ PTG น่าจะออกมาดีด้วยเนี่ย forward PE ของ PTG อาจจะสัก 16-17 เท่าเองนะครับดังนั้นก็แปลว่าบนภาพของตัวการเอา OR เข้าตลาดเนี่ย ตลาดเองก็เลยทำ react นักลงทุนก็เลย react ด้วยการขายตัวที่แพงกว่าอย่างเช่นค้าปลีกแล้วก็ไป relate ตัวที่มัน PE ถูกกว่าในธุรกิจที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่น PTG นะครับนี่ก็เป็นเหตุผลนี่ที่ทำไมในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเราถึงเลือก PTG อยู่เรื่อยๆมาเรียงๆเลยนะครับ 1 ค่าการตลาดดีขึ้นเคยพูดไปแล้ว 2 ก็คือโอกาสที่มันจะเกิด relating เนื่องจากมันซื้อขายปัจจุบันในทุยถูกกว่า PTTOR ด้วยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เรายังคงชอบอยู่โอเคไปสรุปแล้วกันนะเหลือเวลา10 นาทีแล้วต้องสรุปแล้วนะครับ ก็ ระยะสั้นผันผวนนะครับแต่ว่ายังคงมุมมองเชิงบวกต่อภาพระยะกลางยาวนะครับเลือกอาม่าครับเมื่อวานถอยลงไปแถว 5.55 นะครับแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาก็เราคิดว่าในภาพตัวนี้ครับน่าสนใจสำหรับอาม่าแถว 15.7 แถวนี้น่าจะมีโอกาสถูก re-rate เช่นเดียวกันเพราะเป็นกลุ่มเดินเรือที่อยู่แถว PE 12-13 เท่าซึ่งไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ PE ของเดินเรือตัวอื่นเนี่ยขึ้นไปเกินกว่านี้เยอะแล้ว ETC ครับจากเรื่องของตัวการรับรู้รายได้เต็ม3โรงไฟฟ้าของเขาแล้วก็ potential การ growth ในอนาคตข้างหน้า PTG จากเรื่องที่เราเล่าไปเมื่อกี้นะครับแล้วสุดท้ายก็ CPF ครับซึ่งเรามองว่าในภาพของผลประกอบการถึงแม้อาจจะดูเหมือนไม่เด่นแต่ธีมของหุ้นที่เกี่ยวกับการส่งออกที่มันจะมีความโดดเด่นเพิ่มเข้ามามากขึ้นในภาวะที่กำลังซื้อในประเทศมันดูง่อยกระลอกแล้วก็ต้องพึ่งพิงการเติบโตที่มาจากต่างประเทศเป็นหลักรวมทั้งอาหารเป็น industry หนึ่งที่ประเทศไทยมีศักยภาพในการที่จะแข่งขันกับคนอื่นๆทั่วโลกเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เรามองว่าCPF ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะดูเหมือนเด่นน้อยกว่าปีที่แล้วหรือจริงๆอาจหลายคนจะรู้สึกว่ากำไรมันจะดูลดลงแต่ในแง่ของการลงทุนแล้วนะครับกับในแง่ของตัวมองไปในภาพของคู่แข่งในระดับโลกแล้วเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีคุณสถา28คุณสายใจคุณเทเดอร์เลี้ยงแมวแล้วก็ท่านที่ติดตามอยู่ใน แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามครับแล้วก็พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ